งั้นเราลองไปเปิดหน้าต่อไปนะ ที่นี่มันที่ไหนกัน ที่แท้คือคุณอะไร คุณช้าง ช้างน้อยเล่นมือถือไม่ยอมออกกำลังกาย เราถามคุณช้างดีไหมว่าที่นี่ที่ไหน ถามไหมงั้นเดี๋ยวพอพี่ชีพูด3 2 1เราถามคุณช้างว่าที่นี่ที่ไหนพร้อมกันนะ โอเคนะ3 2 1 ที่นี่ที่ไหน โอเคงั้นเราลองมาฟังว่าเราถามคุณช้างไปหรือยัง โอเค เรามาดูคุณช้างตอบว่าคุณช้างจะบอกว่าที่นี่ที่ไหนหรือเปล่า
เสียงใครนะหนวกหูจังเลยอ่ะ
คุณช้างตอบไหมเขาบอกว่าเราหนวกหูกันมากนะ ที่ไหนกันคะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันไหนลองมาฟังเม่นน้อยเขาบอกว่าที่นี่ที่ไหน พี่จะลองคิดที่เม่นน้อย
ตัวเบาหวิวเลย อุ้ย ตัวลอยลอย
อ้าว3 2 1 1 ชั่วโมง 1 ชั่วโมงจริงๆด้วยเม่นน้อยเล่นไปยาวนานแล้วก็มีเสียงหู เม่นน้อยมาอยู่ที่ไหนแล้ว ดูกัน
เล่น10 นาที
คุณแม่เม่นน้อยให้เล่น10 นาที เราไปดูกันว่าเม่นน้อยจะเล่น10 นาทีหรือเปล่านะ เม่นน้อยเล่นจนลืมเวลาลืมหมดทุกอย่างเลยจาก10 นาทีเป็น20 นาที30 นาที40 นาที50 นาที แล้วก็1 ชั่วโมง 1 ชั่วโมงงั้นพอพี่ชีพูด3 2คุณแม่คนไหนจะเป็นเม่นน้อยช่วยคุณพี่ชีพันเสียงได้บ้าง งั้นคนไหนดี คุณพ่อได้ไหม คุณพ่อก็ได้ค่ะคุณพ่อได้ไหมคะมาเดี๋ยวพอพี่ชีพูด3 2 1ก็จะให้พูดว่าให้เล่นกี่นาทีคุณแม่เม่นน้อยกำลังทำกับข้าวแล้วก็พูดกับเม่นน้อยว่า วันนี้จะให้เม่นน้อยเล่นมือถือกี่
แบบนี้มีประโยชน์กับเด็กในทุกช่วงวัยและฝึกอ่านให้เขาฟังนะครับต่อจากนั้นหลังจากหนังสือภาพเข้าไปก็จะเป็นหนังสือภาพที่มีเรื่องราวและต่อจากนั้นจะกลายเป็น chapter book ก็คือเป็นเรื่องที่ยาวหน่อยและสุดท้ายเขาจะอ่านให้เราฟังเองครับและเก็บช่วงเวลานั้นให้ยาวที่สุดเท่าที่จะยาวได้เพราะทุก
ให้ฟังหน่อยครับ วันๆใช้เวลากับน้องธีร์น้องพีร์ไปกับอะไรบ้าง วันๆทำกิจกรรมอะไรกันบ้าง
ก็จริงๆก็คือเป็นการเล่นกับเขามากกว่าครับผม
อือหือ
จริงๆเราก็อยู่ถ้าพูดถึงเวลาที่เราอยู่กับลูกนี่คืออยู่แบบเกือบ24ชั่วโมงเหมือนกันยกเว้นตอนเขาหลับอะไรเงี้ยเราก็หลับไปด้วยอยู่ข้างๆกันนะครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วก็เวลาเขาเล่นอะไรเงี้ยบางทีเราก็จะเล่นไปกับเขาด้วยเขาดูอะไรเราก็จะได้เห็นด้วยอย่างนั้นนะครับผมคือเรียกว่า ตอนนี้ตลอดเวลาคือเวลาของการเลี้ยงลูก
เนอะ
ใช่
ทั้งวันมี24ชั่วโมงก็คือเลี้ยงไป25ชั่วโมงกันเลยทีเดียว
ก็อาจจะไม่ถึงอาจจะประมาณ24ครึ่งอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> แหมไม่ได้ห่างกันเท่าไหร่เลยนะแล้วในมุมของการเลี้ยงดูแบบด้านดิจิทัลโลกดิจิทัลครับ
ครับ
มีการเลี้ยงดูอย่างไรบ้างไปไหนครับลูก ไปไหนครับ
หนูอยากไปไหนลูก
ไปไหนดี
พี่ที
เห็นอะไรอ่ะ ไปไหนดี ไปไหนดีลูก มองทั่วสำรวจเนอะมันคือวัยแห่งการสำรวจเลยเนอะ
จริง เราต้องพูดอย่างนี้ก่อนครับว่าเราบางทีเราอาจจะไม่สามารถบังคับเขาได้
ครับ
ใจเย็นๆนะลูก
ระวังนะ
มานั่งก่อนนะลูกมา
อ่าฮะ
นั่งกับพ่อหน่อย อยากอยู่กับ
<laughs> ลงใช่ไหมอ่าได้ครับ
โอเค
ได้ครับ
airtime น้อยมากนะ
อันนี้อะไรน้องพี What is it? Is that <laughs> อันนี้อะไรเหรอ What is it? เอ้า หนูรู้สิอันนี้อะไรครับ
<laughs> อยู่ในโหมดอยู่ในโหมด
ไม่ให้ความร่วมมือ
นี่แหละ
ไม่เอาไม่ทำอย่างนี้
ไม่เอาครับไม่เอาไม่เอาไม่ทำแบบนี้
นี่แหละความสนุกสนานนะฮะ สนุกสนาน happy ทีนี้ไหนๆวันนี้เราอยู่กับคุณหมอวิน
โอเค ครับ
มีอะไรอยากจะถามคุณหมอถามได้เลยเห็นว่าน้องๆเดี๋ยว
ก็คือแบบนี้ก็เรียกว่า สองสิ่งแวดล้อมสอง แกนหลักภาษานะครับหนึ่งจะต้องเป็นภาษา
เออ
โอเค เมื่อกี้คำถามเรื่อง
ก็คือการเลี้ยงดูในแบบโลกยุคดิจิทัลที่มันเป็น digital disruption ยุคนี้
ใช่ครับ
จริงๆก็คือจริงๆตอนที่เราก่อนจะคลอดลูกอย่างเงี้ยค่ะ
ให้
ครับ
เราก็มีเป้าหมายว่าเราจะไม่ให้ดูเราจะแบบว่า
ใช่
เราจะแบบเก็บลูก
เราจะได้ยินเรื่องราวว่าแบบ
ใช่แบบว่า
ให้เขาอยู่กับมือถือนี่เขาจะสมาธิสั้นนะ
ใช่กลัวเรื่องสายตากลัวเรื่องสมาธิสั้นอะไรเงี้ย
อะไรเงี้ย เรื่องสายตาด้วยใช่
แต่สุดท้ายแล้วอะค่ะ
อืม
แม่อย่างออยก็คือพ่ายแพ้ แล้วก็คือด้วยความที่แบบ เรามีสองคนคือเราก็ไม่อยากจะมีข้ออ้างนะคะว่าแบบเป็นเพราะอะไรเราถึงให้ลูกดูโทรศัพท์อะไรเงี้ยแต่ว่าณตอนนั้นน่ะสติเรามันคือต้องมีตัวช่วยแล้วแหละไม่อย่างนั้นคือมันไม่ไหวอะไรเงี้ยค่ะแล้วพอเปิดปุ๊บแล้วนางนิ่ง
อืม
แล้วก็คือมีสมาธิมันทำให้เรา
อืม